ตอนทำทานเราควรตั้งจิตหรือไม่ควรตั้งจิตอย่างไรดีครับ
การให้ทานเนี่ย ถ้าเราตั้งจิตอธิษฐานก็ได้ผลใหญ่แต่ไม่มีอานิสงส์ใหญ่ แต่ถ้าเราให้ทานโดยตั้งเจตนาละความตระหนี่ขี้เหนียวในใจโดยปราศจากมลทินไม่หวังสิ่งใดตอบแทนกลับคืนมา อันนี้จะมีผลใหญ่มีอานิสงส์ใหญ่
อ๋อครับผมคือถ้าตั้งจิตเนี่ยคืออาจจะได้ในอานิสงส์แบบนั้นหรืออย่างนี้แต่ว่ากุศลมันก็จะอาจจะอีกอย่างหนึ่งเพราะเรายังยึดติดกับที่เราอยากจะคิดให้เขาได้อะไรแบบนี้เหรอครับ
หวังผล
อ๋อ การให้โดยการหวังผล
หวังผลก็ได้แค่ผลแต่ไม่มีอานิสงส์
อ๋อครับ
แต่ถ้าไม่หวังผลเลย อันเนี้ยได้ทั้งผลและอานิสงส์
ก็คือถ้าทำทานชนิดแบบเอ้ยเจอคนหรือว่ามีตู้ให้บริจาคเราบริจาคไปเลยไม่ต้องคิดอะไรแบบนี้ก็ถือว่าได้ทั้งคู่ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ไม่คิด เราต้องตั้งเจตนาพระพุทธเจ้ากล่าวว่าเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรม ดังนั้นเราต้องตั้งเจตนาก่อนว่าการให้ทานเนี่ยเจตนาของเราในการให้เพื่ออะไร แต่พระพุทธเจ้าสอนเราให้เราให้ทานโดยละความขี้เหนียวในใจ แค่นั้นเลยละความขี้เหนียว
อ่า
ไม่ต้องคิดอย่างอื่นเลยฉันจะละความขี้เหนียวฉันจะละความขี้เหนียวสมมติอาจารย์มี ขวดน้ำอย่างเงี้ยโอ้ยขวดน้ำหวงจังเลยให้ได้ยากว่ะไม่ให้ไม่อยากให้เนี่ยขี้เหนียวแล้วใช่ไหม วิธีการพระพุทธเจ้าบอกว่าถ้าเรารู้สึกความขี้เหนียวหรือความหวงแบบนี้ทำยังไงให้เลย
ครับ
แล้วไม่ต้องหวังอะไรตอบแทนกลับคืนมาอ่ะฉันให้เธอละฉันสละแล้วกันเพื่อเป็นการตัดความอยากของตัวเองตัดความหวงกั้นตัดความยึดมั่นถือมั่นของตน เนี่ยมันได้ผลใหญ่ผลใหญ่คืออะไรการให้ทานนี้เป็นไปเพื่อสุคติโลกสวรรค์
อ๋อ
บวกกับการให้ทานนี้เพราะเรายึดความละความยึดมั่นถือมั่นได้เลยด้วยได้มรรคผลนิพพานด้วย
อือฮึ
คือไม่ต้องกลับมาเวียนตายเวียนเกิดอีก
อืม
ทำแบบเนี้ยซ้ำๆซ้ำๆจนถอนอุปทานได้ละความยึดมั่นถือมั่นในความหวงแหนสิ่งสิ่งหนึ่งได้เนี่ยถอนอุปทานเลย
อืมครับผมพอเข้าใจครับผม
พระเจ้าบอกว่าการสละแบบเนี้ยได้ถึงความเป็นอนาคามีผล
อ่า คือพยายามถ้าจะทำบุญอย่าห่วงทรัพย์ทำไปตามที่เรากำลังเราไหวเราไม่ได้ยึดติดกับทรัพย์นั้น
ใช่ตามกำลังทรัพย์
แบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ตามกำลังทรัพย์ไม่ใช่ทำมากได้มากนะตามกำลังทรัพย์อย่าเบียดเบียนเดือดร้อนตนเองและผู้อื่น
อ๋อ อย่าเบียดเบียนเราเองอย่าเบียดเบียนคนอื่นเอาที่เราไหวเราไม่ต้องไปยึดติดกับทรัพย์นั้นที่เราจะทำบุญนั้นอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่
อ๋อครับผม